สวัสดีครับ แกะกล่อง Unboxing นะครับ วันนี้มากับ หน้ากาก สำหรับงานเชื่อมครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า อันนี้ถ่ายก่อนที่จะเอาไปให้ ช่างเขาใช้งานครับ เป็น หน้ากากปรับแสงออโต้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนอกกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับผม นี่เลยก็เป็นยี่ห้อ Longwell นี่นะครับ Longwell อ่าแบบออโต้นะครับ นี่เขาจะเขียนนี่เลย มันไม่ใช่ของจีนนะของไทยนะ ให้สีชัดเจนเสมือนจริงช่วยปกป้องถนอมสายตานะครับ ใช้สำหรับเชื่อมตัดเจียร์ ส่วนมากก็จะเป็นเชื่อมนะครับ เพราะมันจะเป็นปรับแสงออโต้นะครับ นี่ หน้ากล่องก็จะมีตรงนี้นะครับ นี่คือบอกระบบต่างๆนะครับ ก็จะมี นี่ auto duo นี่คืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ใช้ได้กับเครื่องเชื่อมธูปนะครับ มิกหรือว่าติ๊กอะไรพวกนี้ครับ ที่มันมีแสงนะครับ นี่มี โมเดลแล้วก็มี ซี อี นี่น่าจะเป็นพวก หน่วยรับรองมาตรฐานนะครับ แล้วก็มี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งทับสองพันสิบห้า นะครับผม อ่ะมาดูฝั่งนี้ นี่เขาเขียนว่าใช้สำหรับเชื่อมตัดเจีย มีระบบแจ้งเตือนเมื่อแบต on นะครับ ให้สีสมจริงอะไรพวกนี้งานเชื่อมนะครับนี่ แล้วก็งานตัด ตัดไฟฟ้านะครับ พวกเจียแล้วก็มีสะเก็ดไฟครับ อ่า นี่ก็จะเป็นตารางสเปคมานะครับ นี่ผม ขอข้ามไปแล้วกันดูกันคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ข้างกล่องเขามีบอกว่า Longwell มีรับประกันสองปีนะครับ ในกล่องคิดว่าน่าจะมีใบรับประกันนะครับ หมุนมาอีกด้านก็เหมือนกันนะครับผม <coughs> อ่า แล้วนี้ก็จะเป็นพวกสเปคต่างๆนะครับผมว่า ต้องปรับเบอร์ เบอร์ที่หน้ากากครับว่าเป็นเบอร์อะไรใช้กับงานอะไรนะครับผม อันนี้ส่วนมากช่างเขาก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่หรอกเขาจะเอา ถนัดของเขาว่านะครับผม ช่างเชื่อมเขาจะรู้อยู่แล้วแหละ อืม นี่ก็จะเป็น บริษัทที่ผลิตจำหน่ายนะครับ ของไทยครับผมตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน แกะดูกันเลย แกะกล่อง unboxing นะครับ ไม่ได้ถ่ายนานเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมาใช้งานเลยนะครับผม เปิดออกมา ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราบอกรับประกันสองปีแล้วใบมันอยู่ไหนอยู่ในนี้นะครับ เม็บ นี่ก็เป็นฐานแล้วก็ใบ พวกใบรับประกันนะครับผม โอเค ออกมา เว็บ นี่เลย หน้ากากเชื่อมนะครับ ก็จะเป็น วัสดุพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ทั่วไป งานช่างนะครับ กันสะเก็ดไฟกันอะไรได้นะครับ นี่ก็จะเป็น เป็นแผ่นหน้ากากด้านนอกครับ ลอกตัวนี้ออกได้นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับ ความเข้มความอ่อนนะครับ มีปรับสายรัดหัวนะครับผม เดี๋ยวผมต้องขอเบรกคลิปแป๊บหนึ่งครับ เครื่องบินบินผ่าน มาต่อกันเลยครับ อันนี้ในซองรับประกันครับ ก็จะมีแถมถ่าน ถ่านเป็นเบอร์ มือเรามีไหนเนี่ย ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ถ่านกระดุมแบรนด์ทั่วไปที่มีขายตามเซเว่นนะครับ ก็มีกระจก ไม่ใช่กระจกดิ พลาสติกกันสะเก็ดนะครับ สำรองให้ สองตัว อันนี้ดูจะเห็นไหมเอ่ย ผมถ่ายรอดไปแล้วกันนะครับ นี่ข้างในนะครับก็จะเป็นระบบมีปุ่ม test แล้วก็ไฟตรงซ้ายนะครับ จะเป็น low bat ก็คือจะน่าจะแจ้งว่าแบตอ่อนก็จะมีไฟขึ้นแจ้งนะครับ เป็นปรับ sensitive แล้วก็ delay นะครับ sensitive ก็คือ อ่าจะให้มันตัดแสงเร็วแค่ไหนนะครับ นี้ต้องปรับแล้วแต่ความเคยชินนะครับผม แล้วก็ delay นี่คือแบบให้มันกลับคืนสภาพมาสว่างนะครับ จะให้ช้าหรือเร็วครับ ส่วนด้านขวาที่เป็นกลมๆแป้นนั่นคือที่ใส่ถ่านนะ โอเค หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ผมขอใส่ถ่านแล้วไปให้ช่าง อ่า เชื่อมเชื่อมดูแล้วกันครับ ว่ามันจะตัดแสงยังไงนะครับป่าเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเชื่อมแป๊บนึงอ่าเพื่อเพิ่นดูก่อนว่ามันเห็น อันนี้นะมันเห็นทะลุนะ แต่ผมไม่ได้เอาฟิล์มออกนะครับ มันจะบวบวมมัวมัวหน่อยนะนะพี่เอจิ้มเลย เออทำไมไม่ตัดวะ เดี๋ยวกันเด้อแมปอีกทีอีกทีอ่าตัดละตัดละขอแอมกำครับอ่าโอเคไอ้ลอง ในกล้องมันอาจจะจ้านะครับ เพราะว่ามันเปิดจากโทรศัพท์เนาะแต่จริงมันตัดนะ โอเคนะครับตะกี้ก็ไปลอง ให้ดูกันแล้วนะครับ ก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ แต่มันตัดแสงให้อยู่นะครับ ถ้าตาเราก็จะตัด เห็นเลยว่ามันตัดนะครับตะกี้มันก็เห็นอยู่นะมันตัด ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับหมวก อ่า ไม่ใช่หมวกดิหน้ากากตัดแสงเชื่อมนะครับ หรือว่าเจียตัดอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดครับผม ป้องกันสะเก็ดนะครับ เพราะว่ามันคุมทั้งหน้านะ ยี่ห้อ Longwell นะครับ ก็ใครที่ทำงาน ดี ไอ วาย หรือว่าเป็นช่างหรือว่ามียังไงก็ซื้อให้ช่างยังไงก็ได้นะครับ ราคาไม่ได้แพงมากผมติด ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับลายแทงชี้เป้านะครับ ขอไปก่อนนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับ Unboxing นะครับ KAIVERAVICH นะครับ นานๆมาทีเพราะว่าของไม่ค่อยได้ซื้อนะครับผม หน้ากากป้องกันสะเก็ดและก็ใช้เชื่อมตัดแสงออโต้ครับ Longwell โอเคไปแล้วครับ วันนี้ บ๊ายบาย